จัดตั้งสำนักงานส่งเสริมสุขภาพประชาชนหรือว่าสสปช.ค่ะ ซึ่งมีการเปิดเวทีเพื่อรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในหลายพื้นที่ หัวใจสำคัญเขาบอกว่าต้องการให้เกิดการปฏิรูประบบสาธารณสุขไทยเพราะบอกว่านโยบายณวันนี้มันมีปัญหาส่งผลให้ผู้ป่วยเจ็บป่วยด้วยโรคที่ไม่มีเชื้อโรคจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ โดยบอกว่าหลังจากนี้นะคะเตรียมที่จะล่ารายชื่อประชาชนให้ได้1 ล้านรายชื่อเสนอเป็นกฎหมายตามรัฐธรรมนูญภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ค่ะเป็นภาพขณะที่นายสาธุอนุโมทามิเลขาธิการเครือข่ายพสกนิกรไทยรวมใจสามัคคีในฐานะผู้คิดและนำสร้างสำนักงานส่งเสริมสุขภาพประชาชนแห่งชาติหรือสสปช.เปิดเวทีเพื่อรับฟังความเห็นของประชาชนและอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านในพื้นที่อำเภอวังสามหมอและในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีซึ่งก็มีบรรดาอสมนะคะเข้าร่วมงานกว่า 3,000 คนเพื่อเป็นแนวทางปฏิวัติระบบสาธารณสุขไทยที่มีความผิดพลาดในกระบวนการวางนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขจนนำมาซึ่งการเจ็บป่วยด้วยโรคที่ไม่มีเชื้อโรคเป็นจำนวนมากโดยบอกว่าการลุกขึ้นมาของประชาชนในการเรียกร้องให้รัฐบาลและคสช.ใช้มาตรา 44 จัดตั้งสำนักงานสสปช.ในครั้งนี้ที่จะนำโดยหน่วยงานและบุคลากรที่ทำงานด้านการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคและควบคุมโรคโดยเฉพาะหมออนามัยแล้วก็อสม.เพื่อที่จะให้มาขึ้นตรงต่อสำนักนายกรัฐมนตรีแก้ปัญหาความเจ็บป่วยของประชาชนอย่างยั่งยืนโดยขณะนี้ค่ะบอกว่าได้มีการเปิดเวทีเพื่อรับฟังความคิดเห็นมาแล้ว 30 จังหวัดก็มีประชาชนเข้าชื่อเสนอกฎหมายแล้วกว่า 100,000 รายชื่อเขาตั้งเป้านะคะว่าจะให้ได้รายชื่ออย่างน้อยๆ1 ล้านรายชื่อเพื่อให้นายกรัฐมนตรีแก้ปัญหานี้ได้อย่างเร็ววันเพื่อให้เห็นเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นค่ะ ขณะเดียวกันนะคะเวทีการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนทั้งสองเวทีต่างก็เห็นด้วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพโดยบอกว่าควรที่จะเริ่มที่ตัวเองแล้วก็เห็นว่าถ้าหากว่าสสปช.เกิดขึ้นจริงกระบวนการในการขับเคลื่อนระดับประเทศก็ต้องมีนโยบายที่ชัดเจนมากขึ้นมีกฎหมายมารองรับในการขับเคลื่อนโดยบอกว่าวันหนึ่งหากว่าสร้างสสปช.สำเร็จองค์กรและประชาชนในประเทศไทยจะมีสุขภาพดีขึ้นค่ะสำหรับแนวทางในการจัดตั้งสำนักงานสสปช.นี้เขาบอกว่าอยู่ในขั้นตอนของการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนตามรัฐธรรมนูญซึ่งก็มีการทำประชาพิจารณ์และการทำประชามติจากประชาชนและอสม.ก่อนที่จะนำรายชื่อผู้สนับสนุนยื่นถึงนายกรัฐมนตรีเพื่อเสนอเป็นกฎหมายต่อไปค่ะ